ครับก็จะมาอธิบายการใช้งานโปรแกรม Microchip Studio กันนะครับขั้นตอนแรกก็กดไปที่ File New จากนั้นเลือกภาษาที่เราจะใช้งานกับตัว Arduino อันนี้เราเลือกเป็น Assembly นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเลือกที่อยู่ของตัวไฟล์งานเรานะครับ ก็กดไปที่ Browse แล้วก็เลือกมาสักที่หนึ่งนะครับ เลือกที่ไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดตัว Select เพื่อเราจะเอาตรงนี้นะ พอเราเลือกที่อยู่เสร็จปุ๊บเราก็จะกดโอเค หลังจากนั้นตัวโปรแกรมมันจะให้เราเลือกตัว Arduino ที่เราจะใช้งานนะครับ ก็อันนี้ใช้เป็น Mega 2560ที่ทำการ search ไป ทีนี้ก็เลือกเสร็จปุ๊บก็กดโอเค หลังจากนี้มันอันนี้ก็เป็นช่องให้เราเขียนตัวโปรแกรมสำหรับการใช้งานนะครับ ก็มาลองเขียนสักโค้ดหนึ่งอันนี้คือผมจะลอง ก๊อปโค้ดมาสักโค้ดหนึ่งที่เป็นโค้ดโปรแกรม นี่ก็เลือกเป็นโค้ดนี้แล้วกันก็ทำการก๊อปมาใส่ในช่องของตัวที่เขียนโค้ด พอก๊อปมาเสร็จเนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะไม่สามารถรันกับตัว Arduino ได้ เราต้องทำการ setup ให้ตัวโปรแกรมนั้นใช้งานกับ Arduino ได้ก่อน ก็ทำการกดไปที่ตัว Tool แล้วก็ External Tool มันจะมีช่องที่เป็นช่อง Command กับช่อง Argument นะครับ ทีนี้คือเราจะต้องไปหาจากตัวไฟล์ Arduino ที่เราเสียบเข้ากับช่อง USB มานะครับ ก็เราทำการ search ไปที่ในโฟลเดอร์ว่า ตัว search ไปที่โฟลเดอร์ช่อง search ไปที่ไอตัว search bar ว่า avrdude.exe นะครับ นี่ก็ search ไป avrdude.exe ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ตัวโฟลเดอร์มันค้นหาในไฟล์ของ Arduino ที่เราเสียบไว้อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำการกดคลิกขวา เพื่อทำการ Copy ที่อยู่ของตัวไฟล์นี้มานะครับ คลิกขวาแล้วก็ Copy Path จากนั้นเราจะทำการเก็บไว้ที่หนึ่งเพื่อที่เราจะได้ทำการก๊อปมาวางใส่ง่ายๆ อันนี้ก็เก็บไว้ใน Notepad แล้วกันนะครับ ก็ทำการมาวางในนี้ อันนี้คือผมก๊อปมาวางไว้ก่อนแล้วก็เอามาวางไว้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องค้นหาก็เป็นตัว avrdude เหมือนกันนะครับแต่มันจะแตกต่างกันก็คืออันที่แล้วเนี่ยเป็น .exe อันนี้จะเป็น .conf นะครับ ก็เขียนไป .conf ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาแล้วก็กดทำเหมือนตะกี้เลยนะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ที่อยู่มันมา copy ผ่านมา ก็เอามาใส่ใน Notepad ทีนี้ก็คือผมมาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็เราจะทำการเอาไอ้พวกเนี้ยไปใส่ในตัว External Tool ของเรา ในตัว conf เนี่ย เราจะใส่ในตัว prompt ที่อาจารย์ให้มา เป็น prompt ตัวที่เอาไว้ใส่สำหรับ conf ก็กดไปที่ Tool กดไปที่ External Tool ในตัว .exe เนี่ย เราจะใส่ในช่อง command ส่วนไอตัว conf เนี่ย เราจะใส่ในช่องของช่อง argument ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือตัว .conf เนี่ย เราจะใส่ในห้องของ argument เราก็จะมาใส่ในตัว prompt ของอาจารย์ ก็จะใส่ในช่องช่วงนี้นะครับ มันจะมีตัวที่ต้องระวังอีกตัวหนึ่งที่เราต้องเช็คก็คือตัว prompt 4ก็เช็คเข้าไปที่ Drive Manage นะครับ ก็เช็คดูที่พอร์ต ตรงพอร์ตเนี่ยมันจะมีเขียนบอกไว้อยู่ว่าของเราเนี่ยเป็นคอมอะไร เราก็ทำการเช็คให้เรียบร้อย แล้วก็มาใส่ในช่อง prompt ให้มันถูกต้อง ตัวโปรแกรมมันจะได้รันได้ หลังจากนั้นก็ทำการใส่ในช่องของ argument พอใส่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็กดโอเค แล้วก็ทำการ build ตัวโปรแกรมเรานะครับ build เสร็จปุ๊บพอไม่มีปัญหาอะไรก็กดไปที่ตัว Tool แล้วก็ตัวที่เราสร้างไว้ก็คือ J4 นะครับ พอมันขึ้นแบบนี้ก็คือใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับการใช้งานก็ประมาณนี้ครับ